มันไปไม่ได้ใช่ไหมครับต้องถอยอย่างเดียวว่าเรา กลัวมีรถสวนแล้วไปลำบาก มึงเดินไปดูดิ
มาเดี๋ยวเสียงรถ ไปไปได้อยู่อยู่ถูกที่
โอ้เข้าตรงนี้ก็ได้ซอยเมื่อกี้นี่แหละ ซอยยอดเด็ก <laughs> ไม่ไปทางใหญ่ดีกว่าวะ ไปได้อยู่นะ
มันทางแต่จริงมันมีทางหลักอยู่มั้งเราเข้ามานี่เฉย ใช่ไหม
กลัวมีรถสวนแล้วไปลำบาก มึงเดินไปดูดิ
มาเดี๋ยวเสียงรถ
ลองมาดูกัน
มันถูกทางไหมล่ะ
ถูกอยู่แต่มันเป็นทางเหมือนทางจักรยานเฉย
ปกติเขาเข้าทางไหนครับ ไปไปได้อยู่
หรือจะไปต่อ
เขาเข้าทางไหน ไม่แม่น้ำมันอยู่ตรงไหนเนี่ยคือริมน้ำบ่
ใช่ริมน้ำ
มันมีทางเข้าเดียวเลย
ก็ทางอีกทางหนึ่งมันต้องไป
ใช่ไหม
ลอดใต้สะพานอ่ะ
ก็ไปก็ไปก็ไปทางที่มันจอดรถง่ายๆรถมอเตอร์ไซค์ค่อยเข้าทางไหน มันบอกไหม
ออกไปทางหลักดีกว่าปะ
เออนั่นแหละ
แหมได้คอนเทนต์เลยนะ โทษทีครับพี่
ครับแป๊บนึงครับ
มันไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
รถมอเตอร์ไซค์มันขี่ยากใช่ไหมครับ
ข้างหน้ามันกลับได้ไหมพี่ ข้างหน้าพอจะกลับรถได้ไหมครับ อ๋อ งั้นไปกลับข้างหน้าก็ได้คิง โทษนะพี่ หลงทางเข้ามา มันทะลุวัดได้ไหมครับ
ไปเลยไปทางเนี่ยไปตลอด
อ๋อ โอเคครับ โทษครับพี่
ได้เลย
อ๋อครับ ฮัลโหล เออ มึงกลับรถยัง อ๋อพอดีพี่เขาบอกว่ามันทะลุวัดได้อยู่ ขับเข้ามาเลยก็ได้ นี่ไง จอดรถตรงไหนฮะ มาคนเดียวน่ากลัวอยู่นะ
อืมไม่ค่อยได้เข้ามา
นี่ไงขวามือ
ขี่รถมาก็ได้ทำจริง แล้วก็จอดตรงนี้แล้วก็
ไปดูกัน ถ้ามึงห่วง
นี่ไงรถไฟสองที่ครับ โอ้ปวดคอปวดหัว
เนี่ยมันจะเป็นซอยเล็กๆ กูว่ามันจอดไม่ได้ไง
อืม ผมก็มากินกาแฟนี่
นี่ป่ะ
ไม่เห็นป้าย
ถูกไหมป่ะ
นี่ไงพี่
อ๋อ เฮ้ยเท่ว่ะ บ้านเก่า
จะมัน
นู่นเหรอมั้งน่ะ
ที่จอดรถใกล้ๆนี่ทางนั้นนี่
น่าจะตรงเนี้ย ก็ไม่เคยมาไงไม่รู้
มันน่าจะไปติดกับที่จอดรถไงเท่าที่ดูเลย ใช่ปะ
อะไรนะ
มันน่าจะไปติดกับที่จอดรถ
ไปติดกับที่จอดรถคือยังไง
ซอยเส้นนี้
มันก็คงเข้ามา ไม่รู้อ่ะหมายถึงว่ามันจะเชื่อมกันอย่างนี้เหรอ
เออ
อ๋อตอบไม่ได้ ยังไงไป
เชื่อมเลย
เลี้ยวซ้าย จอดนั่นแหละดีละ ครับ
นี่ก็โคตรเร็ว ติดคลองเลย
โอ้ก็คลาสสิกไม่เห็นแล้วเลย มีเก้าอี้ให้ถ่ายรูปเลยนะตรงนี้ อืม นี่บรรยากาศจากโป๊ะนะจะ ตรงนั้นจะเป็นร้านกาแฟอ่ะตรงนี้เป็นโรงแรม
ไปลงมาเลยไม่ต้องลงมา
มันไม่เห็นนะ
เออไม่เห็นพอดีแล้ว เห็นเป็นโป๊ะไหม
เห็น เอาข้างบนใช่ไหม
เอาตอนนี้ตรงนี้ด้วย
หล่นน้ำสลัดกล้องกู
เป็นบ้านเราก็จะสุดข้างนอกหมด
ไปละกลับ
แต่มันขับรถยนต์เข้ามาไม่ได้พี่
โอ้ย
ได้ยินได้ยินทั้งโรงแรม
ไปละ
กลับแล้วครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เอาเหรอ กูนึกว่ามาสลัม